บ้านสวยๆน่าอยู่เลยทีเดียวครับ พร้อมสวนทุเรียนครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ นี่ถนนหน้าแปลงนะครับ ทุเรียนต้นสมบูรณ์มากนะครับ ท่านสังเกตดูใบครับท่านผู้ชมครับ นี่ใบเป็นมันเลยครับท่านผู้ชม สิบห้าไร่นะครับ ต้นเสมอทั้งแปลงนะครับ เรียกว่าฝีมือ มากๆนะครับ ผู้ดูแลนะครับ แทบจะไม่ตายเลยนะครับ รอดทั้งหมด ต้นเสมอใบสวย นะครับ ดูหญ้าในแปลงนะครับท่านผู้ชมครับ สามร้อยต้นนะครับ ระบบน้ำสระน้ำบาดาลพร้อมนะครับ หน้าสวนติดถนน ด้านข้างก็ติดถนนนะครับ ติดถนนสองด้าน นะครับ พิกัดตำบลกองดินอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ เข้าจากสุขุมวิท สี่ กิโลเมตร ถนนลาดยางตลอดทางถึงสวนเลยนะครับ พื้นที่สวยนะครับ มีเพื่อนบ้านขายยกแปลงไร่ละหนึ่งล้านบาทนะครับโฉนดนะครับท่านผู้ชมครับ ฟรีค่าโอนครับ น้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์นะครับ ต้นก็สวยมีบ้านให้อยู่อีกต่างหากนะครับ ติดถนนสองด้านนะครับ เรียกว่าทำเลสวยต้นสวยแปลงสวยนะครับ แถมโฉนดอีกต่างหาก ไร่ละหนึ่งล้านไม่แพงครับท่านผู้ชมครับ แถมต่อรองได้อีกนะครับ พูดคุยกันได้ต่อรองกันได้นะครับ นัดดูสถานที่จริงได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่านะครับ สอบถามกันได้นะครับ เข้ามาดูก็ขอบคุณนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับสำหรับท่านที่ อยากมีกำลังใจนะครับ อยากมีความฝัน อยากมีบ้านสวนนะครับ เข้ามาดูช่องนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับแอดมินพยายามหานะครับ ที่ดิน สวนทุเรียนแปลงสวยๆภาคตะวันออกราคาถูกๆ ภาคใต้ก็มีนะครับ นานๆมาทีนะครับ ก็ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม